สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุง ช่อง
เว้าดังๆ เว้าดีๆ ลูก
นี่นะเด้อ
หยังเกาะ
ฝากช่องพ่อน้องมินนี่ ช่องน้องมินนี่นะเด้อ
ฝากช่องพ่อน้องมินนี่กับน้องมินนี่แน่เด้อป้าลุงว่าซั่น อยู่เฮือนกับดูด้อยสองคน พ่อกับแม่นางไปหาหน่อไม้ อยู่สองคนมื้อนี้ พอดี
อ้ายมอสก็คุยผู้สาว
พอดีน้องมอสกับน้องดำมาก็เลยพากันให้กันเบิ่งงัว หาเอาเฟืองเอาหยังให้งัวให้ควาย
เบิ่งงัวอะไรลงไปคุยผู้สาว
ฮะ
เบิ่งงัวอะไรลงไปคุยผู้สาว
อยู่ไสน่ะลูก
อยู่เถียง
<laughs> หนูน้อยว่าเบิ่งงัวแนวใดว่าซั่น ไปลักคุยผู้สาวอยู่เถียงพู้นว่าซั่น อีหลีติ พาไปเจาะเบิ่ง เบิ่งงัวแนวใดว่าซั่น ไปลักคุยผู้สาวอยู่ว่าซั่น ไผคุยกับไผแน่
กับอ้ายดำ
กับอ้ายดำ สองคนนะ โอ้ ลักคุยผู้สาวอีก ไปเจาะเบิ่งเฮา
ไปสิรถ อีเป็ด
น้องล้ม
โน่นปืนคาน ตั้งจูงเอาเลย แต่เอ้ย
ไม่ ไม่ ฮ้อนแดดนี่
ที่อยากออก
ไปเบิ่งรูปผลงานอ้ายมอสกับอ้ายดำนะ เอาเฟืองให้งัวให้ควายอยู่บ่
นั่น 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 เห็นแล้วก็เป็นผู้สาว
เห็นแล้วโตะ เพิ่นคุยผู้สาวว่าซั่น เอาให้คู่โตแล้วบ่เฮ้ย
เล่นเกมค่ะ เล่นเกม ตัดไปลงไปหา
พากันเอาเฟืองให้งัวให้ควาย แล้วก็พากันไปลักคุยผู้สาวหนูน้อยว่ะ บ่มีบ่อนเลี้ยง เอาเฟือง บ่มีบ่อนเลี้ยง ได้เอาเฟืองให้กิน หมากผาง บ้านเฮาเอิ้นหมากผาง ฮะ
ไปสด
ว่าดี
ๆ สบายดีป้าลุง
สัตว์อยู่ที่เฮือน
เฮือนเฮ็ดหยังน่ะ
<laughs> เฮาฝันว่าไฟช็อต
อยู่เฮือนมึงพู้น
เออ แข็ง
บ่าว <laughs> ก็ได้เฮือนโนนสูง ฝันว่าไฟช็อต อีหลีหรือฝันเดี๋ยวนี้นะ
ฝัน จะแข็งอยู่
ว่าอากับไพ่สอดว่านั่นมันมาดอกว่า
มือ ตืด เขาไปกำเป็นเลขลวดเขาโตสิอันนี้งัวเด้
เออเคยแล้วมันดูดฮอด
ลวดไผ่ผ้าอันอ้อมงัวน่ะ โอ้ย
มาผ่านสิ
พันพี่น้องพันบ่แม่นเรื่องจริง
เฮ้ยแล้วจริงกับข่อยเคยจับแล้ว
ไปกำแบบ สั่น
ข่อยเคยจับแล้วอ่ะ นึกว่ามันจะบ่มีและจับลองเบิ่งสั่นเขาจะดึงออก
โอเค
ในเฮือนอาชีพนะ
ไปไปจากกู
เขาเจ้าเห็นแล้วของเหมือน ตะกี้เขาออกไว้เขาไว้งัวพันเขาออก
ไปกินข้าวนะ
ไม่อยาก เขาอิ่มเลย
หาว่าบ่ให้กินข้าว
โอ้ยกินแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จเลย
เฉลยเฉลยลายเขากินเหรอได้เขากินทงเถื่อผม
เฮ้ยมึงไปใช้มือนี่
ที่แม่ไปลูกกาเขาบอกให้เราไปคุยจีรอ
โอ้บ่ไปอีก
เรายังไม่ได้ไปเหรอ ว่าไปคุดแป๊บเดียวก็ได้เลยจีรอนะ
โอ้ยอย่ามาว่า
มันลาย
ไปกินยังเฮาปะ
กินอะไรกัน
ตัวนี้มันบ่เทิงเพื่องนะหั่นน่ะ
ถึง
บ่เทิงได้กินมันบ่กิน
อ้าวแป๊บสิมันนอนยังไง
แดดอะไรพี่น้องเอ้ยฮ้อน
ว้าว ได้มาเบิ่งไอ้มอสสิ
ลบเด้อเด้อ
เวลาผมเที่ยงลง แล้วนำไปทางนี้
ล้มนะเฮ้ย
รถตัวนี้นะมันนี่แท้สุดเลยอะ ถ้าเราจะจู้มาลวน
โอ้ให้รถขี่เจ้าซะ เจ้าบ่ต้องขี่รถ
เจ้าค่ะ คือ ปวดแขนเลย น้อยเผือกน้อยเผือกน้อยโอ้ยขี่รถถีบเราก่อนค่ะเนี่ย
รถตลาดมาแล้วพี่น้อง
โอ้ย
เร็วเร็ว
ฮ่าฮ่าฮ่า
ซื้อรถตลาดให้เด็กน้อยก่อน ยังหามันห้อย
เลย
ไผก็ถามห้อยบ้านนี่นะ ฮะ
เลิกได้ป้าบ่รู้ผู้ใด
โอ้ยคือลายแถมมือนี่นะ
แม่นพี่เอาไปมื้อนี้ หาทงยางแพ็คใส่ให้ก่อน
จะเอาอะไร
ไม่สิบ่อยากได้เอาเบิดรถแล้วขออยากได้รถเล่าไปแล้วเอาเบิดเลยรถตลาดเอาไปขายตอนน่ะ
โย่ หักแล้ว
สวัสดีป่าลุง
พอดีฮะพอจึงบ่ได้ไปขายต่อเลย
ตาแต่ สวัสดีป่าลุง
<laughs> ขายทางรถขายทางอันตลาดรถน้องมอสสิเมา
บ่มอส แม่น
มี
มาเอาเบิดรถตลาดนี่ได้ข่อยนะ
สวัส
<laughs>
เอาไหม
ดีป้าลุง
เอายังโจดำเอาเรียกเอาไม่เอา
ไป
บ่าวตา
รอขายตลาดคือเก่ามื้อนี้
เอา
ลูกชายโกกแม่ตา
เลยลูกชายของแม่ตาเอง
ไอ้ช่างไงน่ะ
ผู้ที่ไปขายตลาดดูๆหั่นล่ะ
โรตีโรตี
<laughs> เจ้ายังครับ
เขาเอาปลาตะโกยแหละเฮา
มาก
ไม่ใช่ปลาตัดดู
นี่มึงเห็นยังเห็นตานี่นะ
ได้
เขาบอกเอาเด้อเขาบอกเอาบ่อยาก
เออตัดให้เขา เยอะเจ้ายังลูก
หาบังกะเด้อเฮาเอาอันนี้เด้อ
มีความยานางกับผักขะแยง
มีป่ะมีครับ
อ้วนเฮาเอาอันนี้เด้อสตอ
นู่นเพิ่งเอาปลาลังโกนะ
สาเหตุ
อ้วนตัด
ยายบ่แซ่
เอาอ้วนจักอันเนี่ย
จะยาวอีสัง
จักพัน
อัน2,000 3,500
สามอันหาเอาสามอัน
ว้า
ยังไออาเนี่ย
กินพากันกินแล้วพากันไปเลี้ยงควายเลี้ยงงัวผู้หนึ่งเลี้ยงควายผู้หนึ่งเลี้ยงงัว
เขามีอันนี้ดอกตัวนี้
เย้ยเอาสามอันบ่หั่นน่ะ
เดี๋ยวให้อ้ายเอาให้
โอเคมาแล้ว
เจ้าสิเอาหยังหนูน่ะ
อ้วน
ถ้าเอาโรตีนเด้อค่ะ
โรตี โรตีน โรตี
หอยลายขนาดมือนี่
โรตีน
แม่นหอยเพีย
โรตีไอ้หมด
เออลืมป้าเพิ่นก็ซื้อนำ
นี่เอาบวงเมียเป็น สามอันพัน
เย้ย
<laughs>
อ้าว
โอ้ยเห็นดีๆเลย
จามัน
โอ้ย
รถมือบอกเลยโอ้ยแค่ยกนี่
ไม่นานผมก็เจ๊งเพิ่นว่า เอาก็จริง
หักหัวใจนะครับ
เข้าใจแล้ว
เออ
เข้าใจแล้วเรียบร้อยเลย
ถ้าเอาโรตีนเด้อ
มากินละ
โรตีนมาละ โรตีนบอกว่าโรตีนโรตีนไอ้มอส โรตีนตารถทะเล ดำ โรตีอ่ะโรตีน โรตีนอ่ะก็ไอ้มอส โรตีน โรตีน
ผักขะแยง
เอาไปจะหอยอ่ะ
ตู้เย็นสองแข็ง ห่อเท่าได้ก็เฮ้ยผักขะแยงเลย
พันกีบห่อละพันกีบ
ก็พ่ออยู่นะพ่อชื่ออยู่นะ
ห่อละพันกีบก็บ่แพงดอก
ชื่อหลายๆนี่ แล้วบอกว่าชื่อพี่แล้วน้องหาพันจีบเอาหาห่อเริ่มจะหาพัน
จ่ายมาดำ
เย้ย
อันนี้เด้
พันกีบคือกันเด้อ
เอาซองครับยานาง
เด้อเด้อเด้อ เด้อ
อยู่ไหนกัน บอกพูดอะไร โอ้ย
มีป้าเพิ่นอุดหนุนแต่ของสดนี่
อืม
สดก็คือเพราะ มันบ่มีชีวิต
อืม
ของเจ
พากันได้แต่ยืนย่างยืนย่างไปหลีกินละเบิง สูนี่ โทษโทษโทษ
ตีน ไอ้วันมาตีน
กินกับอ้ายเจ้าเอาอันหนึ่ง
หน่อยดำ
บ่
ทุกภาษาผู้หญิงมันได้ยินเขาเรียก
เอาซองบุนูน่ะ แซ่บอยู่สู
แซ่บแล้ว
จ่ายเงินมา
เอา
งงครับเด้อ
เอาเมื่อก่อนเลยค่ะ
เฮาบ่กินเด้อดำว่ะ <laughs> จ่ายเงินมาแล้วเฮาบ่กินเด้อว่าซั่น มันเหี่ยได้เนาะเอ้ย
อยากกิน
เบิ่งอิหยังไต่หัวนี่แมงมุมน้อย ลองมันเหี่ยเลยคุณนาย ปุ่นทางนั้นก็สิป้อนมาเลย
ก่อนการกินน้ำกัน
แซ่บบ่
จาง
ฮะ
จาง
กินแล้วไปคุดจิโร่ให้ปุละ 30
ก่อนห้า40
40 โต
หนูน้อยได้เสียจักโต หืม
หนึ่ง สอง สาม สี่ เอาจาน เอา 10 เอา 10 อัน
อย่าตีเห็ดเป็นบ่
เป็นแท้
เห็ดมากินมึงดู
บ่ได้ยากดำ เพราะเราก็เจ้ามาพ้นพ้นพ้นเอาแป้งมัน เออ ฮักก็ฮักมาเคยสมอ เฮ้ยเป็น
เขาก็ใส่ตู้เย็นไป
บ่ฮะ ตากแห้งไว้
ตากแห้ง เออ ตากแดดบ่
ไปบานมากากก็มาปาดจิ้ม
นี่ก็จะใส่ตู้เย็น
ใส่ไอ้น้ำพร้อมและกะทิ น้ำตาล นม
นมยังไงหมด ก็
แม่น้องดำน่ะไปหับจ้างบ่ ลูกกาอยู่ไส
หน้าเช้า
อ้าย อ้ายนะฮะ ร้อย
กินได้ค่ะ
ลาเลยไป ป้าลุง
ลาเลยป้าลุง พ้อกันคลิปหน้า
สบายดี
สบายดี
ติดตามต่อมาเด้อป้าลุง
อิหยังก็
ฮะ
เจ้าก็ยังมินนี่ก็ยัง
ฝากช่องพ่อน้องมินนี่กับช่องน้องมินนี่เด้อป้าลุง เว้าทั้งเต้นทั้งเว้า